คริสเตียนมีกี่นิกาย ถ้าพี่น้องไป search ใน Google ครับ แล้วก็ใส่คำว่าคริสเตียน เราจะพบเป็นหมื่นนิกายเลยครับ EP นี้เราจะมารีวิวกันใน 3 นิกายหลักด้วยกันครับ
CGNTV.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคาทอลิก ออร์ธอดอกซ์ แล้วก็โปรเตสแตนต์ด้วยกันครับ พบกับผมกนกในรีวิวไบเบิลไปครับ ในการเริ่มต้นของนิกายต่างๆเนี่ยเริ่มต้นจากการมีจุดเดียวกันครับก็คือผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้เชื่อในทางของพระเจ้าที่ถูกเรียกว่าคริสเตียนนะฮะถูกเรียกครั้งแรกที่อันทิโอกนะฮะตอนนั้นคริสเตียนเนี่ยมีเสรีภาพในการเดินกับพระเจ้าแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐไปอย่างมากมายเริ่มต้นที่เยรูซาเล็มจนกระทั่งไปยูเดียแล้วก็ไปสุดปลายแผ่นดินโลกครับคริสเตียนช่วงแรกๆเนี่ยประมาณ 200-300 ปีแรกเนี่ยถูกข่มเหงแล้วก็ต่อมาก็มีการข่มเหงใหญ่ที่เป็นการประกาศในทั่วอาณาจักรโรมเลยจนกระทั่งปี 313 ครับจักรพรรดิคอนสแตนตินก็ได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้านะครับก็ได้เห็นนิมิตบนฟ้านะฮะแล้วก็มีความเชื่อเรื่องของพระเยซูคริสต์ขึ้นมานะก็เลยมีโอกาสประกาศกฤษฎีกาที่เมืองมิลานให้ยุติการข่มเหงคริสเตียนแล้วก็ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาได้อย่างอิสระนะครับจนกระทั่งปีประมาณปลายศตวรรษที่ 4 ครับจักรพรรดิธีโอดีซิอุสนะฮะก็ได้มีโอกาสประกาศอีกนะฮะเป็นประกาศกฤษฎีกาบางอย่างเพื่อจะบอกให้อาณาจักรโรมทั้งหมดครับเป็นศาสนจักรของคริสเตียนนะฮะนี่เป็นช่วงเวลาประมาณ 400 ปีแรกที่มีการผกผันหลายอย่างแต่ตอนนั้นครับคริสเตียนก็มีความมั่นคงในความเชื่อมีความตั้งใจกับพระเจ้ามีคริสตจักรเกิดขึ้นอย่างแข็งแรงที่เป็นศูนย์กลางของความเชื่ออย่างน้อยมี 5 เมืองด้วยกันนะฮะที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะฮะก็คือที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับอยู่ที่อียิปต์นะครับแล้วก็มีที่อันทิโอกนะฮะแล้วก็มีเยรูซาเล็มเมืองคอนสแตนติโนเปิลแล้วก็ที่โรมเป็น 5 เมืองใหญ่ที่มีความแข็งแรงในความเชื่อในสมัยนั้นพี่น้องคริสเตียนเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆก็คือฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยใช้คำว่า Eastern Liturgical Family ฝั่งนี้จะมีเมืองใหญ่ๆที่เป็นเมืองศูนย์กลางของความเชื่ออยู่ที่เมืองเยรูซาเล็มอันทิโอกอเล็กซานเดรียแล้วก็คอนสแตนติโนเปิลส่วนฝั่งตะวันตกเนี่ยจะใช้คำว่า Western Liturgical Family ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรมทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างดีมีความเชื่อที่ปรองดองมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อนะครับแม้ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็พื้นที่ที่กว้างขวางมากนะฮะสมัยก่อนเนี่ยถ้าพี่น้องดูในแผนที่จะเห็นว่าอาณาจักรโรมนี่กว้างใหญ่มากนะฮะกินอาณาบริเวณไปถึงสเปนทางด้านตะวันตกแล้วก็ไปถึงทางด้านตะวันออกนี่กินไปถึงนู่นเลยนะฮะเกือบจะอินเดียเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยตุรกีอินเดียเป็นของโรมหมดเลยนะครับแล้วก็ไปทางใต้ด้วยคือทางที่เป็นแอฟริกาในบางส่วนด้วย พี่น้องคริสเตียนมีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นครับแต่ว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ไม่คาดฝันคือในศตวรรษที่7ครับมีการขยายตัวของอำนาจทางมุสลิมเกิดขึ้นก็มีการยึดดินแดนไปคริสเตียนทางฝั่งตะวันออกเนี่ยถูกกระทบกระเทือนอย่างมากแล้วก็ได้อพยพขึ้นไปทางโซนเหนือนะฮะถ้าพี่น้องลองจินตนาการดูในปัจจุบันก็จะเป็นแถบจอร์เจียแถวรัสเซียทางตอนใต้นะขึ้นไปทางเหนือโซนตะวันตกเนี่ยที่อยู่ที่โรมเนี่ยก็เป็นปกติของเขาดีขณะนั้นแม้ว่ามีการตัดขาดของคริสเตียนตะวันออกตะวันตกในเรื่องของการเดินทางเนี่ยหรือว่าความสัมพันธ์กันหรือว่าการสื่อสารกันแต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่ยังผูกพันกันอยู่นะครับแต่แล้วในปี 1054 ครับคศนี้เป็นคศที่สำคัญมากมีการแตกแยกครั้งใหญ่ของคริสตจักรฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกครับก็คือมีการโทษไปโทษกันมาเพราะว่าเป็นเรื่องของการเมืองบ้างความเข้าใจทางวัฒนธรรมบ้างก็มีการคุยกันไม่ลงตัวสุดท้ายก็มีการแยกกันนะครับแยกกันฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็เป็นโรมันคาทอลิกที่แปลว่าเป็นหนึ่งเดียวกันฝั่งตะวันออกเนี่ยเขาก็แยกตัวแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นกรีกออร์โธดอกซ์แปลว่าเขาเนี่ยเป็นของแท้ความเชื่อที่ถูกต้องนะก็มีการแยกกันระหว่างสองค่ายก็คือกรีกออร์โธดอกซ์ทางฝั่งตะวันออกแล้วก็โรมันคาทอลิกในฝั่งตะวันตกกรีกออร์โธดอกซ์เนี่ยมีศูนย์กลางอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลและส่วนโรมันคาทอลิกก็มีศูนย์กลางอยู่ที่โรมก็มีการแยกกันแล้วก็ไม่มีการลงรอยกันในช่วงนั้นเป็นต้นมาครับในขณะนั้นเราเห็นว่ามี2นิกายหลักแล้วครับแต่เวลาต่อมาครับผ่านไปอีก500ปีวันที่31ตุลาคมปี1517ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางฝ่ายคาทอลิกเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตไปและมีคนหนึ่งครับก็คือนักบวชที่ชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์เขาเป็นนักศาสนศาสตร์ในค่ายคาทอลิกด้วยเขาก็มีการตั้งคำถามแล้วก็ต้องการจะพูดจากันนะครับแล้วเขาอยู่ที่เยอรมันวันหนึ่งครับในวันนั้นเองเขาได้ร่าง95ข้อหรือว่า95 thesis นะฮะแล้วก็เขียนออกมาแล้วก็ติดไว้ที่หน้าประตูโบสถ์คาสเทิลที่วิทเทนบรูกที่เยอรมันแล้วครั้งนั้นเป็นครั้งที่มีการถกกันครั้งใหญ่มากนะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากเพราะไม่มีใครเลยที่กล้าที่จะคุยเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องที่ยากที่จะคุยได้นะฮะเช่นเรื่องของการไถ่บาปด้วยการซื้อขายใบไถ่บาปของศาสนจักรคาทอลิกหรือว่าเรื่องของพิธีมหาสนิทที่ทำอย่างไม่ถูกต้องหรือว่าพิธีไฟชำระที่มีความสงสัยจริงๆแล้วมาร์ตินลูเทอร์ไม่ได้ต้องการจะแยกตัวแต่มาร์ตินลูเทอร์ต้องการจะตั้งกระทู้เพื่อจะถามเพื่อจะคุยกันแต่แล้วความไม่ลงตัวไม่ลงรอยทางด้านของการเมืองด้านของทหารเรื่องของความคิดต่างๆก็มีการลุกฮือแล้วก็มีการรบกันนะฮะทางฝ่ายเยอรมันก็มีคนที่มาสนับสนุนมาร์ตินลูเทอร์เพราะสมัยนั้นเนี่ยศาสนจักรกับการเมืองเนี่ยเป็นของที่อยู่ด้วยกันนะฮะนั่นเนี่ยโป๊ปหรือว่าทางฝั่งโรมันคาทอลิกก็จะจับมือกับอำนาจของทางรัฐแล้วก็ใช้อำนาจต่างๆเนี่ยในการทำอะไรหลายอย่างซึ่งก็เป็นยุคที่เราอาจจะตั้งชื่อว่ายุคมืดก็ได้ตอนนั้นมาร์ตินลูเทอร์ก็มีความกล้าหาญครับแล้วก็กล้าที่จะตั้งกระทู้ถามตั้งเรื่องที่จะมาคุยกัน สุดท้ายคุยกันไม่ได้นะฮะก็เลยกลายเป็นอีกคณะหนึ่งขึ้นมานะฮะคือเป็นการแตกแยกในเชิงความคิดจริงๆก็คือมาเป็นคณะของลูเทอรันนะฮะหรือว่าในยุคนั้นเขาเรียกว่าเป็นยุครีฟอร์มหรือยุคปฏิรูปจริงๆยุคนั้นเนี่ยเราจะเห็นหลายต่อหลายคนที่พอมีชื่อเสียงบ้างแล้วก็เป็นที่มาของโปรเตสแตนต์ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือจอห์นคาลวินแล้วก็กลุ่มของอูริกสวิงลีนะฮะก็เป็นกลุ่มที่มีความคิดต่างๆเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ในเชิงความคิดจริงๆแล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มโปรเตสแตนต์แล้วก็เป็นรากที่มาของหลายกลุ่มครับเช่นกลุ่ม Congregation กลุ่ม Anglican กลุ่ม Methodist กลุ่ม Presbyterian กลุ่ม Baptist เป็นอย่างนี้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่เราก็ได้เห็นกลุ่มโปรเตสแตนต์ที่เป็นหลายๆกลุ่มในปัจจุบันนี้ครับ นะครับช่วงต้นเนี่ยมีการแตกแยกกันเพราะการเมืองและวัฒนธรรมแต่ช่วงหลังปี 1517 เนี่ยแตกแยกกันเพราะว่าเชิงศาสนศาสตร์เชิงความรู้เชิงความคิด อย่างไรก็ตามครับทั้งคู่มีพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเหมือนกันหมดเราทุกคนมีความรักมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันแม้ว่าจะมีนิกายมากมายก็ตามนิกายตะวันตกก็คือทางคาทอลิกแล้วก็โปรเตสแตนต์ก็คือนิกายที่แตกออกมาจากคาทอลิกทีนึงทางตะวันออกก็คือนิกายออร์ธอดอกซ์ฉะนั้น3นิกายหลักเนี่ยเป็น3นิกายที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้และยังคงรับใช้พระเจ้าทำงานอย่างหนักอย่างมากมายเพื่อให้พระนามของพระองค์ไปถึงคนทั่วโลกนี้ทุกยุคทุกสมัยครับ หากพี่น้องมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะแบ่งปันนะครับพี่น้องสามารถเขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับและพี่น้องครับเชิญชวนพี่น้องกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์นะครับ Subscribe พบกับผมครับกนกในรีวิวไบเบิลในตอนต่อไปครับขออนุญาตพรครับพี่น้องครับ
หากพี่น้องคนไหนอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook CGNTV Thai พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ